จั่งซี้นะครับสำหรับเขย ลูกชายหรือว่าลูกเขย ลูกชายได้ได้เมียใหม่นะครับ ตามตามธรรมเนียมโบราณนะครับ คันลูกชายได้เมียใหม่ ก็ต้องเอาเมียมาอยู่แบบต่อเหล้าจั่งซี้ ก่อนสิออกเรือนนะครับ นั่นคือสมัยแต่ก่อนแต่เก่า มาอยู่มาอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่เขาเอิ้นว่าตูบต่อเหล้า นะครับ อันนี้คือตูบต่อเหล้าคือเป็นการ แยกเรือนของ อ่าลูกชายนะครับ แยกเรือนต้องมาตัวอยู่ต่อเหล้า อยู่ต่อเหล้าซะก่อนก่อนสิ ครับ ก่อนสิออกไปอยู่เฮ็ดเรือนใหม่สร้างเรือนใหม่นะครับ ครับ มาต่อเนื่องด้วยเรือนเรือนผู้ไทนะครับ ถ้าเป็นเรือนผู้ไทนี่ ก็สิเป็นบ้าน อ่าเก่านะครับบ้านเก่าของ ผู้ไทนะครับ ผู้ไทผู้ไทผู้ไท อันนี้อาจจะเอามาจากพู้นล่ะครับแถว แถวสกลแถวใดล่ะแถวเลยพู้นติมีผู้ไทนะครับ นั่นคือนี่คือเรือนผู้ไท อันพู้นคือเรือนใหญ่นะครับเรือนเป็นบ้านโบราณนะครับเรือนใหญ่บ้านโบราณ ครับ ก็มีหลายนะครับหลายเรือนหลายหลัง ตอนนี้ นะครับ ก็มีเป็นบ้านเป็นโดมเป็นหยังไปนะครับ ทางพู้นก็สิเป็นเรือนรับรองเรือนเรือนโบราณนะครับ เรือนเป็นลักษณะนี้เขาเอิ้นว่า เนี่ยเป็นเรือนโบราณเรือนสมัยเก่านะครับ มุงด้วยไม้เดะนะครับนี่นี่ เนี่ยเพิ่นสิมุงด้วยไม้ ก็อยู่ฝนคือกันครับอยู่ฝน นะครับ